สังคมไทยจะได้เรียนรู้ครับ เรียนรู้ข้อกฎหมาย เรียนรู้เขตอำนาจของศาลและราชทัณฑ์ รู้ข้อเท็จจริงของกระบวนการอุ้มนักโทษจากคุกไปอยู่โรงพยาบาล ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่ป่วยปางตายจริงๆหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็จะรู้ด้วยว่าไอ้นักกฎหมายบางคนไอ้นักวิชาการบางคนไอ้สื่อบางคนแม่งตรงไปตรงมาหรือเป็นขี้ข้าทักษิณ สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปจึงเป็นวันที่ประเทศไทยตาสว่างบางเรื่อง เป็นวันดี วันดี วันดีดี รอวันนั้นกันเถอะ แล้วเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย โดยส่วนตัวเชื่อว่าทักษิณไม่ไปศาลในวันดังกล่าวเว้นแต่ศาลออกหมายเรียกให้เจ้าตัวต้องไป และถ้าวันนั้น ศาลก็ทำได้หลายอย่างนะครับคือศาลตัดวินิจฉัยเลย หรือศาลนัดฟังคำวินิจฉัย หรือศาลไต่สวนเพิ่มเติมนัดไต่สวนเพิ่มเติมได้ทั้งหมด แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยประตูทักษิณมีแค่ สามประตู ประตูที่หนึ่งก็คืออืม ป่วยจริงส่งตัวไปรักษาโดยชอบแล้วและนับเป็นวันรับโทษ โอ้นี่เป็นอิสระเสรีเลยนะ สอง ป่วยไม่วิกฤตไม่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจและไม่ได้วิกฤตตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะฉะนั้นกลับมารับโทษวันที่ยังไม่เคยรับโทษ ก็คือทักษิณต้องเข้าคุก ประตูที่สามก็คือว่า กูไม่รู้แหละว่าศาลจะตัดสินยังไงกูหนีก่อนเลย จะไม่ได้กลับประเทศไทยอีกแล้ว ถ้าทักษิณหนีและโดยเฉพาะหนีในกรณีที่จะต้องกลับเข้าคุก ทักษิณตายต่างประเทศเลยครับ กลับมาแต่ขี้เถ้า อีลูกสาวก็ล่มสลายเลยครับเพราะว่าสมองทั้งหมดที่ใช้อยู่สมองพ่อ อีขี้ข้าบริวารก็จะแตกฉานซ่านเซน ไปอยู่พรรคกล้าธรรมกับธรรมนัส ไปอยู่พรรคภูมิใจไทยกับอนุทิน ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป บางส่วนอาจจะไปพรรคส้มเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากเรื่องนี้ เข้าใจตรงกันหมดแล้วเนาะ ถามว่ามันลำบากไหมไม่ลำบากหรอกเงินทองที่มันมีอยู่ประเทศไหนในโลกนี้ก็ได้แต่เกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของมันพังทลายหมดเลย เพราะมันจะได้ชื่อว่าโกงแม้กระทั่งการติดคุกโกงจนต้องติดคุกพอจะติดคุกมันเสือกโกงการติดคุกอีกโกงแม้กระทั่งพระบรมราชโองการอภัยลดโทษ ปัดเป่าให้เจ็ดปีเหลือโทษหนึ่งปีแม่งไม่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณไม่รับผิดชอบเลยโกงแม้กระทั่ง พระมหากรุณาธิคุณ คนแบบนี้ ทำให้แผ่นดินสูงขึ้นหรือเป็นคนหนักแผ่นดิน